ในข้อที่เก้า ได้แล้วอาจารย์ เมื่อเห็นไหมถ่ายรูปเมื่อกี้ได้ร้อยคะแนนแล้วนะครับอาจารย์นะ นี่วิธีการทำคะแนนนะ เห็นไหมวิธีการประเมิน ข้อต่อไปครับ ให้ความรู้แล้วท่านมีการทำคู่มือป่ะ อาจารย์ครับมีการทำคู่มือแบบนี้หรือเปล่า มีไหมมี ถ้าไม่มีก็ต้องรีบทำเหมือนราชภัฏพระนครก็รีบทำเลยครับเนี่ยเพราะเขาจะตัดยอดเดือนสามสิบกันยา
ตอนนี้เรา แล้วมีพวกจรรยาบรรณอะไรเงี้ยที่เราเผยแพร่อยู่
นั่นแหละต้องมาเป็นคู่มือต้องมาเป็นประมวลต้องมาทำต้องดูว่ามีหรือเปล่าตอบโจทย์ได้ไหม มีแล้ว อ่าไม่ใช่มีเฉยๆมีแล้วมีการมาประชุมกันเรื่องคู่มือหรือเปล่า ข้อที่สามเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมีการประชุมให้ความรู้ตามข้อมือนี้วันที่เจ็ดนะ เห็นไหม เขามีการสัมมนาให้ความรู้มีการตามข้อมือวันที่เจ็ดกรกฎาคมเขาจะเรียกประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความรู้ตามข้อมือนี้เขาได้อีกหนึ่งร้อยคะแนน
ของเราเนี่ยท่านอธิการเคยประชุมอาจารย์แล้วก็ชี้แจงเรื่องจรรยาบรรณอะไรต่าง
เรื่องต้องเรื่องประโยชน์ทับซ้อน เขาให้พูดเรื่องประโยชน์ทับซ้อนอย่างเดียวเพราะคนจะเข้าใจประโยชน์ทับซ้อนนั่นคือคนที่มีระบบคิดฐานสอง ต้องเขาบีบให้เป็นฐานสองไง
วันนี้ได้ไหมครับ
ได้ <laughs> วันนี้ก็ถ่ายรูปไปแล้ว แต่คู่มือท่านไงเรื่องประโยชน์ทับซ้อน และถ้ามีคู่มือมาอย่างนี้ ต้องมีการประชุมข้าราชการเพื่อให้ความรู้ตามคู่มืออีก ขั้นตอน อ่านี่ไง มันจะได้ร้อยร้อยร้อยมาเลยนะครับอาจารย์เวลานะถ้าศูนย์มันมิสมันศูนย์ศูนย์ศูนย์มาเลยนะ <laughs> อ่าอันนี้ผม มาติวได้ผมไม่ใช่เป็นคนประเมินนะอาจารย์ ประเมินคือที่ปรึกษา แต่ถ้าผมเป็นที่ปรึกษาผมจะมาติวแบบนี้ไม่ได้ นะครับ และมีการปรับปรุงขั้นตอนหรือเปล่า นะครับ และมีการเสนอแผนมีการดำเนินการอย่างไรมีแผนหรือเปล่าอะไรพวกนี้ท่านต้องไปไล่ว่าถ้าไม่มีต้องรีบทำให้มีทำแผนเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำให้อีก มันต้องมีอยู่แล้วเรามีการสัมมนาวันนี้ท่านต้องมีแผนสิถ้ามีแผนจะไม่มีแผนจะใช้เงินได้ยังไง อืมต้องต้องมีแผนอยู่แล้วใช่ไหมข้อนี้ข้อสิบก็ได้แล้วและประเด็นสุดท้ายที่สำคัญคือข้อสิบเอ็ดคือการรวมกลุ่ม ต้องต้องมีท่านชมรมธรรมาภิบาลชมรมอะไรของท่านของมอของท่านก็มีอยู่แล้วนี่ นะต้องให้เคลื่อนมีกิจกรรม มีสภามีของนักศึกษานะแต่ ที่จะได้คะแนนจะต้องไม่ใช่คำสั่งของอธิการบดีแต่เป็นการตั้งชมรมแบบชมรมธรรมะชมรมอะไรพวกนั้น คือเป็นเขาต้องการให้เกิดขึ้นโดยความสมัครใจไม่ใช่การบังคับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ และต้องเตรียม และต้องเตรียมอันนี้อีกนะครับอาจารย์ ต้องเตรียมอย่างหนึ่งไว้ถ้าสมมติว่าหน่วยงานไหนมีเรื่องร้องเรียนต้องเตรียมทำใจว่าถ้าปปชชี้มูลเขาจะตัดคะแนน เขาจะตั้งคะแนนไว้ตัดร้อยคะแนน ถ้าใครถูกชี้มูลโดยปปชคนหนึ่งจะถูกตัดคะแนนสี่สิบคะแนน คะแนนเขาจะตั้งไว้ร้อยหนึ่งนะถ้าไม่ถูกตัดคะแนนจะได้ร้อยฟรีๆเลยแต่ถ้าถูกชี้มูลจะถูกตัดคะแนน คนหนึ่งสี่สิบถ้าสองขึ้นไปแปดสิบคะแนน มีมาหลายมีหลายหน่วยรอตัดอยู่ อันนี้คือ evidence base นะฮะท่านซึ่งท่านผอ.กองกลางก็ต้อง อันนี้ก็ถือโอกาสทำความเข้าใจนะครับว่าท่านคงจะเสนอให้ท่านอธิการบดี assign ให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบไปแล้ว และต้องทำให้ครบ ส่วน external ท่านก็ต้องเตรียมรายชื่อให้ที่ปรึกษาเขาจะเขาจะไปถามสิบแปดข้อนั้นน่ะ ส่วน internal ท่านก็ต้องส่งรายชื่อเขาเดี๋ยวเขาจะคงจะเรียกคนที่ถูกคัดเลือกมาเป็นกลุ่มที่ตอบแบบสอบถามมาในห้องและให้ติ๊กสี่สิบห้าข้อนี่แหละแต่เขาให้ดูกัน ให้ติ๊กตามที่อะไรครับตามที่เขามีความรู้สึกและเป็นคะแนนขององค์กร เอาเข้าคนรวบรวมก็ไม่ถูกเพราะคนของของท่านมีตั้งกี่พันสองพันเนี่ยคนอบรมแค่ เนี่ย เป็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบ แปดสิบจากสองพันกว่าเนี่ย ก็ต้องคัดมาประมาณไม่กี่คนอะ ที่เหลือก็ต้องคัดจากส่วนใหญ่ ก็แล้วแต่นะ อันนี้มาแนะนำให้ <coughs> อ้าว สุ่มแล้วเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบ ไอ ที เอ ครับไม่ได้ไม่ใช่สองท่านหน่วยงานเดียวทุกมหาลัยทุกหน่วยราชการทำหมด เพราะมันอยู่ในยุคดิจิทัล ต้องยุคนี้ต้องสื่อสารกันด้วยตัวเลข สวยหรือไม่สวยต้องตอบเป็นตัวเลขได้นะครับว่าคนนี้สวยเท่ากับตัวเลขเท่านี้คนนี้สวยเท่ากับตัวเลขเท่านี้ คนสำเอมหาวิทยาลัยเจ็ดสิบกว่าแห่งของรัฐนี่มีค่าคุณธรรม เอามาเป็นตัวเลขเปรียบเทียบกัน เพราะมันยุค ยุคตัวเลข อันนี้เราไม่ได้คิดเองนะครับประเทศอื่นที่เขาประสบความสำเร็จที่ประเทศอื่นอย่างเกาหลีแต่ก่อนเขาก็เป็นแบบเราฝากเด็กเข้าโรงเรียนก็เหมือนกันกับเราเดี๋ยวนี้เขาก็ คนของเขาเปลี่ยนไปเยอะเห็นไหมครับ แต่ก่อนคนเกาหลีคนไทยเหมือนกัน ปัจจุบันไม่เหมือนนะ ขนาดหนังเกาหลียังคนละเรื่องเลยเวอร์ชันเลยเห็นไหมชีวิตเพื่อชาติรักนี้พวกของเราก็ดูแต่ผู้กองนางทาสอยู่นั่นเนี่ย ของเขาก็ต้องถ้าเป็นหนังแบบนี้ก็ต้องอยู่ยุคจูมง ซอนต็อก <laughs> นี่คือ แล้วท้องถิ่น เจ็ดพัน แปดพัน แห่งเนี่ยเขาก็วัดโดยจ้างที่ปรึกษาทุกมหาลัยนะครับจริงๆแล้วราชภัฏ จันทร์เกษมน่าจะไปรับนะเขาเปิดทั่วประเทศไม่รู้รับของท่านไปรับหรือเปล่ารับประเมิน ไอ ที เอ หลายหน่วยไปรับต่างจังหวัดเพราะเขามีทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัด เจ็ดพัน กว่าหน่วยนะครับมหาลัยราชภัฏส่วนใหญ่เขาจะไปรับงานประเมิน นะครับ ประเมินห้าองค์ประกอบนะครับความโปร่งใส ความพร้อมรับผิดความปลอดจากการทุจริตอันนี้ถามจากบุคคลภายนอก ส่วนวัฒนธรรมในองค์กรและคุณธรรมมอบหมายงานถามจากบุคคลภายใน โดยจากแบบสอบถามอันแรก external อันที่สี่ที่ห้า internal การจัดเก็บเห็นไหมครับขณะนี้กำลังเดินการจัดเก็บ ห้าประกอบ เขาจะถามเรื่องพวกนี้แหละครับที่แจกให้ท่านไปนะครับ นะ เนี่ย ขณะนี้เป็นกำลังช่วงที่กำลังจะเก็บข้อมูลนะครับ ใครได้คะแนนเกินแปดสิบปปช.จะแจกโล่ครับ ประกาศทั่วสาธารณะ ปีห้าแปดก็จะให้กำหนดจะกำหนดให้รางวัลแล้ว เดี๋ยวประชุมกันนะครับ อย่างกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีหกกรม มีกรมราชองครักษ์สำนักปลัดกระทรวงกองบัญชาการกองทัพไทยทัพบกเรืออากาศ ได้แปดสิบแค่สองหน่วยนะ กรมราชองครักษ์กับ สำนักงานปลัด อีกสี่ตั้งแต่บัญชาการกองทัพไทยอีก ไม่ถึง ทัพบกได้น้อยที่สุด เขาก็รู้ ได้เจ็ดสิบกว่าก็ต้องปรับ มหาลัยปีนี้ปีแรกครับ แต่ห้าแท่งของกระทรวงศึกษาธิการได้แปดสิบแค่หน่วยเดียวคือสกอ สำนักปลัดสพทอาชีวะตกหมด นะปีนี้ มหาลัยทั้งหมดก็จะได้มาเปรียบเทียบกันปีห้าเก้าว่าใครจะผ่านแปดสิบไม่ผ่านแปดสิบ เอาคะแนนทั้งสามเครื่องมือมารวม นะครับ ท่านต้องได้แปดสิบนะครับ นี่เครื่องมืออธิบายท่านไปแล้วนะครับแต่ละเครื่องมือ นะ ก็ดีนะฮะท่านผอ.กองกลางก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราพวกเราก็ต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่ยกภาระให้ท่านผอ.กองกลางคนเดียวท่านช่วยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะคะแนนนี้เป็นของมหาลัยราชภัฏทุกเป็นของคะแนนของทุกคน อย่านึกว่าแม้กระทั่งท่านมีส่วนตอบเนี่ยท่านก็คือคะแนน เป็นการประเมินเชิงบวกนะครับ เอาคะแนนน้อยไปลงโทษผู้บริหารไม่ได้ แต่ถ้าจะให้สองขั้นเอาคะแนนนี้ให้สองขั้นให้ได้ แต่จะไปลดงดบำเหน็จไม่ได้ คือให้เชิงบวกให้รางวัลได้แต่ไปเอาไปตำหนิไม่ได้ นะฮะ เพราะการตำหนิมันจะต้องมีพยานหลักฐานแจ้งชัดมันก็ต้องมีวิธีการสอบสวนแบบดำเนินคดีมีคนละอย่างคนวิธีคิดอันนี้เราใช้ในทางสถิติ เพราะฉะนั้นคนของ ราชภัฏ จันทร์เกษมนะครับก็ต้องความร่วมมือนะฮะท่านเดินมาแล้วแสดงว่าผมหมดเวลาแล้วใช่ไหมอาจารย์ <laughs> อย่าง นะผมบรรยายได้เรื่อยๆนะนี่สี่โมงยัง โอ้อีกประมาณสิบสองนาที นะ แต่ว่ามันก็เลิกได้ตามระเบียบแล้วนะถ้าจะเลิก อันนี้นะ อ้าวดูตัวอย่างที่เวลาเขาประเมินเสร็จนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ ผมจะให้ดูของ ของอะไรฮะมหิดล มันมีออกมาเป็นทุกทุกเวลาประเมินนะครับ อดลสอนสี่เก้าห้า เพราะว่ามหาลัยยังประเมินมีหน่วยการศึกษาสี่เก้าห้า อ้าวอย่างนี้นะฮะเวลาผลออกมามันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ขององค์การมหาชนนะครับโรงเรียนมหิดล มหิดลปีห้าแปดเขาได้คะแนน แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด เห็นไหมฮะเวลาเขามองมาเขาองค์ประกอบ แล้วเขาจะตอบเลยนะครับเขาจะดูไปแต่ละองค์ประกอบจะดูหน้าที่สองเนี่ย จะมาเป็นข้อย่อยที่ผมบอก มหิดลนะครับโดยเฉพาะเรื่องทุจริตนั้น มีผู้ปกครองตอบว่า เวลามาที่มหิดลวิทยานุสรณ์ผู้ปกครองห้าคนในร้อยคนบอกว่า ถูกเรียกเงิน เพราะไม่ได้ร้อย เห็นไหมคะแนนออกมาเลย ถูกเรียกเงินหรือถูก ชอบรับของขวัญ นี่แหละอาจารย์สอบวิทยาพลต่อไปเนี่ยรับพ่อมงพ่อไหมเนี่ยคนนั้นเขาจะตอบ จริงๆไม่มีเสน่หาหน้าที่ไม่มีเสน่หาครับอาจารย์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่รับไม่ได้ทั้งสิ้นห้าม continuous ต้อง discrete นี่ทางผมได้ยินมากอาจารย์นะทางภาค อีสานเนี่ย ประเพณีต้องใช้ส่วนตัวแต่เรื่องหน้าที่ไม่มีประเพณีครับอาจารย์ นี่คือวิธีคิดนะประเพณีจะใช้ในเรื่องส่วนตัว อยู่ในส่วนของ private public คือ functional ที่บ้านมันเกี่ยวกับหน้าที่ไหมครับอาจารย์เออถ้าคิดถึงอุ้ยเคยเป็นอาจารย์เมื่อนู้น เอออันนั้นโอเคได้นานไปแล้วไม่มีผลอะไรอีกแล้ว นะ คือสภาพการต่อไปอาจารย์นะครับเวลาผู้บริหารต่อไปประเภทของขวัญเต็มห้องท่านจะไม่มีภาพให้เห็นอีกแล้วต่อไป นั่นยกเว้นไปให้ที่บ้านก็อีกเรื่องหนึ่ง เออเปลี่ยนจากที่ทำงานก็ทำให้รถติดในซอยใช่ไหมทีเนี้ยเพราะว่ารถไปที่ซอยหมด อันนี้ก็รู้รู้เหมือนกัน เลี่ยงไปผมก็หาวิธีการไปเรื่อยๆแหละ อืม นี่ก็มาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ สนใจผมเอาไว้ในเดสก์ท็อปนะครับไปดูได้นะครับท่านผอ.กองกลางอยู่ในเดสก์ท็อปตัวนี้ นี่คือเหตุผลนะฮะอาจารย์ว่า วันนี้ผมก็มาพูดชี้แจงนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่เราจะสร้างไปยังไงคนรุ่นเก่าแบบรุ่นเราเนี่ยนะฮะเราจะอยู่ยังไง เพราะเราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วเหตุผล เพราะมันอยู่ไม่ได้จริงครับ คิดว่าจะอยู่ไปอย่างนี้ได้เหรอไม่ได้ มันสุดแล้วประเทศเราอ่ะ มันต้องเปลี่ยน อันนี้ผมพูดทางวิชาการนะอาจารย์นะไม่ผมไม่ได้พูดกระทบใครนะ แต่ผมว่าอยู่แบบเดิมไม่ได้อะ
แต่ต้องมองมองว่ากระบวนการที่เรามาประเมินมันเป็นเป็นเป็นกระบวนการประเมินแต่กระบวนการที่เราจะสร้างคนขึ้นมาเรามีอยู่แล้วเราใช้ตรงไหนเป็นตัววัด
สร้างคนใช่ไหมครับ สร้างคนก็ในเรื่องของอพวกนี้จะคุมก็คือพวกรุ่นใหม่เนี่ย มันจะดูผลผลิตจากครูก็คือคดีพวกคดีมันต้องลดลง คดีทุจริตจะต้องน้อยมาก
มันควรจะมีหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนการสอน
อ๋อมีมีฮะขณะนี้สปทกำลังจะผลิตอันนี้แจกครูทุกคนเนี่ยสปทกำลังจะผลิต
มันมันก็เป็นเป็นหนึ่งรายวิชา
ใช่ใช่
เรียกว่าวิชาคุณธรรม
คือคือผมพูดจริงๆนะ เมื่อวันเสาร์ผมไปไปบรรยายให้ครูสังคม ของสปทนะออกข้อสอบสิบข้อตอบได้สี่ข้อ ในเรื่องพวกนี้
ต้องอย่างนี้ต้องต้องสร้าง
เสร็จแล้วเขาบอกว่าตายแล้วไอ้ที่พูดมาไม่รู้เรื่องเลย อ้าวถ้าพูดอย่างนี้แล้วคิดหรือว่าคนเขาจะรู้เรื่องเด็กไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เมื่อก่อนยังมาให้ครูเมามาสอนอะไรนี้มันพฤติกรรมมันเปลี่ยน
ใช่ คือไม่ต้องเปลี่ยนไง เพราะฉะนั้นอะไรครับ นะมีเวลาจะเปิดให้ดูเนี่ยผมเวลาเปิดคลิป ครูรับอยู่เรียบร้อยคลิปอยู่ใน YouTube หมดเป็นเพียบเลย ครูเป็นยังไงต่อไปครูประเภท อ่าประเภทไงฮะ สอนไปขายของไปนี่ก็ไม่มีนะให้ลูกศิษย์ สอนไปก็ให้ลูกศิษย์มาเที่ยวนวดให้ถอนผมหงอกอะไรก็ไม่มีนะอย่างเงี้ยไม่มีนะมันเรื่องส่วนตัวเห็นไหมเรื่องนี้ครูต้องทำไม่ได้แล้วต่อไป อย่างเงี้ย มันเป็นยุคของเราในอดีตเป็นให้มันเป็น past perfect ไปเสีย ให้มันจบสิ้นในยุคของเรากลบฝังมันไปเถอะ ให้เป็นประวัติศาสตร์ เพราะเวอร์ชั่นอนาล็อกมันจบแล้ว ถ้าไม่จบเขาคงไม่ส่งสัญญาณเป็น <laughs> ดิจิทัลนะอาจารย์เนาะ โทรเลขเขาเลิกใช้แล้ว โลกมันเปลี่ยนนะ นะ อ้าวมีประเด็นอะไรสักถามไหมครับอาจารย์เพราะว่าผู้ดำเนินรายการไปยืนบนสแตนด์บังคับให้ผมเลิก <laughs> ครับได้แนวแล้วนะโอ้ผมพูดได้แค่นี้ผมเชื่ออาจารย์ไปดำเนินการต่อได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงจะเริ่มที่อย่าเรื่องนี้ไม่ใช่เริ่มจากคนอื่นนะเริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็เริ่มจากคนใกล้เคียงต่อไปที่คนใกล้เคียงอย่าไปหวังท่านคนโน้นคนนี้ไม่อะ ผมทำที่ตัวเองก่อนครับ แล้วทำเรื่องนี้มีผลกระทบนะ แต่เราถ้ารู้ว่าเชื่อมั่นมันสิ่งที่ถูกที่ควรเราต้องนำพาแล้วก็ช่างมันเถอะไปเดินไป นะ มันมีกำลังใจที่ทำนะครับอาจารย์อย่างพวกนี้ผมก็ต้องไปที่อะไรครับ ครูที่กาญจนบุรีอีก วันศุกร์ก็ต้องไปหมอที่นครนายก เออ มีแต่ทหารเดี๋ยวนี้กำลังจะโอ้ทุกกระทรวงคือสองเดือนนี้ผมไม่หยุดสักวันนะอาจารย์ หาคนสอนวิชานี้มันก็ลำบากเพราะอะไรครับเพราะต้องทำได้ก่อนถึงสอนก็หมายความว่าเลิกพฤติกรรมอนาล็อกที่เคยทำมาตั้งแต่เด็กๆหมดเลย รับของขวัญเอาของหลวงไปใช้เอาลูกน้องไปใช้ที่บ้านเลิกหมด ต้องเลิกให้ได้ นะ พวกเราก็เริ่มตั้งแต่ชาร์จบ่งชาร์จแบตเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ <laughs> เอาง่ายๆใกล้ๆอย่างนี้ก่อนนะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ หลังจากที่ได้ฟังท่านวิทยากรบรรยายไปแล้ว หลายๆหน่วยงานก็มีโจทย์แล้วนะครับ แล้วก็มีการบ้านว่าจะต้องทำอะไรประการใดเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการการประเมิน เกี่ยวกับที่วิทยากรบรรยายไปวันนี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ลำดับต่อไปของผู้เข้าร่วมบรรยายสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอุทิศบัวศรีที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราขอเสียงตบมือให้ท่านสักครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมฟังอบรมการบรรยายวันนี้ทุกท่านด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม ท่านใดต้องการข้อมูลนะครับ ติดต่อได้ที่งานสารบัญนะครับ จะมีข้อมูลตามที่ท่านวิทยากรได้มอบหมายให้ ถ้า